คุณแนนนะฮะ
นั่นเองคุณแนนนะครับ
แนนพร้อมนะฮะ
อ่าโอเคขอเชิญเสื้อผ้าของเราด้วยครับ
อ่า
ครับ
หน่วย costume โอ้โห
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 โอ้โห อันนี้นะฮะเป็น
เออ ซูมซูมไปที่หน้าหน่อยครับ
ครับเป็นกลุ่มนะฮะเป็นคนจีนพลัดตกยากที่สำเพ็งนะฮะ
อ่า
รบกวนซูมที่หน้าดูจากปากแล้วแพ้อาหารทะเลเหรอครับ
เออเออนะครับ
ไม่ไม่ตอบโต้นะครับ
ปากนี่เบิร์นเลยครับครับ
ดีใจนะเนี่ยได้ออกทีวีเนี่ย
เป็นคนเดียวที่ใส่แว่นแล้วพอดีนะฮะ
<laughs> อ่าโอเคครับ
ใหญ่มากจริง
ครับ
คุณคุณ
คุณช่วยเอา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยคุณดิวหน่อยอ่ะคุณดิวเชิญเลยครับ
เข็นเสื้อมาให้ดิวครับ ดิวเลือกเสื้อแล้วใส่ให้น้องได้เลยครับ
ใส่โค้ทคนโรคจิตด้วยอ่ะ <laughs> แบบชอบโจ
โอ้โห
อ่ามาเลยวันนี้เรามีเสื้อเยอะแยะหมดเลยนะครับเพื่อให้ดิวเนี่ยเปลี่ยนลุคให้กับคุณแนนนั่นเอง
อ่า
ครับดิวตอนนี้ดิวกำลังพิถีพิถันนะครับว่าจะเอาชุดอะไรดีนะ
เออ
จัดมาเลยครับ
อ่านะฮะ อ่าคุณดิวคุณดิวสวมเลยครับคุณดิวครับ
คุณคุณแนนครับ
คุณดิวสวมเลยเออคุณแนนครับคุณแนนสวมเลยครับ
คุณแนนครับ อ๋อให้ดิวใส่ตัวนี้เหรอครับ ครับ
ดนตรีมันเร้าใจจริงๆนะครับ
ควรจะเต้นแบบวอลซ์ ยาวไปยาวไปอ่ะ
เออ
ยาว
อ่า
ยาวไปยาวไป
อ่
อ่า
โอ
นี่ครั้บเราเติม
า อีคิวครับอีคิวครับ
เติมคลีบหางนิดนึง
ดิวจะวิกหน่อยไหมครับดิวครับ มีอะไรตลกตลกอีกไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราบังไว้ก่อนเราบังไว้ก่อน
จ้า
เอาละเอาละ
เออ เออ เออ
นี่แต่งตัวเชียร์มวยครับเนี่ยฮะโอ้โห ยังไม่เสร็จไอ้ยังไม่เสร็จ
อ่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วโทรมาบอกด้วยนะ
เสร็จไหมครับเสร็จไหมครับยังนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ยังครับ จะ finale แล้ว
ผิดด้านผิดด้าน
โอ้โห
เออ
ดูสวยอยู่ แต่ถ้าแต่งงี้เพื่อนไม่ครบแล้วล่ะ
เออ
นี่ครับ
เออ
เอาละครับตอนนี้ ยังไม่หมดนะฮะเป็นผู้หญิงมีความมีอารมณ์ขันจัดมุกมาด้วยหนึ่งเส้น
อ้าวโอเคนะครับและนี่คือคุณแนน
สวัสดีครับแพทย์หญิงครับแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
นี่ผมผมมี inspiration ด้วยพี่
ไม่ใช่
เป็นชื่ออะไรครับ
ยังไงครับ
นี่แกรนเดอะสตาร์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ใช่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 
คล้ายนะฮะ
คุณแกรนเดอร์สตาร์นั่นเองอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่าอ่ะคุณยินคุณดิวยืนชิดๆน้องเลย
ถ่ายนะครับ
ครับ
นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ถ่ายได้เต็มที่เลยนะฮะ
เออเอาขอเสียงปรบมือให้คุณแนนด้ว
โอ้โห ขอบคุณนะครับ
ด้วย
ย
ขอบคุณดิวด้วยนะครับเยี่ยมมากนะฮะขอบคุณ costume จำเป็นของเราด้วยนะครับ
ครับผม อ่าคุณแนนคุณแนนต้องไปหลบความอายสักนิดนึงนะครับ
เพื่อนคุณแม่ เดินไม่เป็นเลยทีเดียว
เชิญเลยนะฮะ
จริงๆไปชุดนี้ใส่นอนได้เลยนะเนี่ย
ครับทีมงานช่วยเก็บของนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับใส่ได้ยันจบครับ
อ่าเรามาพูดกับคุณดิวต่อนิดนึงครับ
เอาดิวเชิญตรงกลางนิดนึงนะครับคุณดิวครับ
อ่า
เดี๋ยวติดใจ costume นะฮะ
เอาละครับผม
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องเพลงกันต่อดีกว่า
เรื่องเพลงกันบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับนอกจากเพลงเอ่อเมื่อสักครู่ที่ร้องไปแล้วเนี่ยนะครับ
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาว
ยังมีอีกหนึ่งเพลงด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ครับเป็นซิงเกิลใหม่ครับ
ที่จะเอามาร้องกันครับผมชื่อเพลงว่าอะไรครับ
นั่นคือเพลงอะไรครับ
หัวใจกั้นฟ้าครับ
หัวใจกั้น
หัวใจกั้นฟ้า
ใจกั้นฟ้านะครับ
ฟ้าได้ได้ยินมาคือมีกลิ่นร็อกด้วย
นั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผม
ดีไซน์การร้องไงครับกับเพลงเพลงนี้
ก็การร้องเพลงนี้จะต้องใช้พลังมากขึ้นครับ
ใช้พลังมาก
อืม
ใช่ครับ
ยกดัมเบลไปด้วย
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่ใช่ครับผม
คนละแบบกัน
แต่ว่า
ปอดปอด
ครับคนละแบบ
แต่ว่าเพลงนี้นะฮะเพลงนี้เขาบอกว่าดิวเนี่ยร้องได้ดีเลยแต่ว่าร้องไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
เกิดไม่พอใจทำไมต้องร้องอีกรอบหนึ่งคือมีการทำสองรอบเหรอครับเพลงนี้
ใช่ครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยคีย์มันต่ำไปฟังแล้วมันดูแบบว่าหดหู่อย่างเงี้ยใช่ใช่
งานละเอียดนะ
คือดิวเป็นคนเสียงสูงอยู่แล้วก็เลยต้องร้อง
แล้วรอบสองเนี่ย ก็ไม่มากครับไม่มากรอบสองเขาต้องการให้มันพุ่งขึ้น
มันพุ่งขึ้นมา
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะครับ
รอบแรกก็ร้องยากอยู่แล้วพี่
ครับรอบสอง
ผม
รอบสองยากเข้าไปอีกครับ
อ่า
ผมได้แอบฟังมาแล้วเพราะมากๆแล้วก็เป็นเพลงประกอบละครอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าด้วยถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบเนี่ยนะครับโหลดได้เลยนะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองนั่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนในสตูของเราอยากฟังสดๆแล้วใช่ไหม
ครับ อ่า ครับ ถูกต้องดีมาก ใช่
โอเคไปพบกันเลยกับหัวใจกั้นฟ้า
ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มืดตา รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป มองหน้าที่ช่างเลือนลางเมื่อความอ้างางมาคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่ว่าจะไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่ว่าจะไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ
เอาละฮะตอนนี้นะครับออกมีหนึ่งข่าวจากชาชามาบอกกันด้วยนะครับตอนนี้ซีดีอัลบั้มเต็มวางแผงแล้วนะครับสามารถหาซื้อได้เลยซื้ออัลบั้มเนี่ยนะครับก็จะมีกระเป๋านะครับเป็นชาชา Limited Edition เนี่ยให้คู่กันเลยในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหาซื้อได้ที่ Imagine ทุกสาขานะครับรวมถึงร้านค้าทั่วไปเลยนะครับพูดถึงชาชาแล้วเนี่ยมีหนึ่งงานของชาชามาฝากกันด้วยฮะสภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
ก็